สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่วิชา ฟิสิกส์วิชาสามัญนะครับ ปี ห้าแปด นะครับ หรือที่เรียกกันว่าสามัญเจ็ดวิชานั่นเอง ซึ่งปัจจุบันเปลี่ยนเป็นวิชาสามัญเก้าวิชาแล้วนะครับ โอเคครับ ข้อนี้ครับเขาก็ถามเราว่าอะไรนะครับ ถ้าระดับความเข้ม ระดับความเข้มเสียงจากแหล่งกำเนิด A เนี่ยนะครับ ระดับความเข้มเสียงจากแหล่งกำเนิด A เนี่ยนะครับ ทำไมครับสูงกว่าระดับความเข้มเสียงจากแหล่งกำเนิด B อยู่ สามสิบ เดซิเบลเนี่ยนะครับ ความเข้มเสียงจากแหล่ง A เนี่ยสูงเป็นกี่เท่าของความเข้มเสียงจากแหล่ง B นะครับ โอเค ข้อนี้เขาก็ถามระดับความเข้มถูกไหม ครับ ระดับความเข้ม ระดับความเข้มนี่เป็นยังไงนะครับ ระดับความเข้มเสียง ระดับความเข้มเนี่ยมันต้องเป็นไง มาจากอันนี้เป็นเรื่องเสียงถูกไหม เสียง และอะไรครับ และความดังถูกไหมครับ เสียงและความดังเนี่ยเป็นไง ความดังเนี่ย ระดับความเข้มเสียงเนี่ยนะครับ ก็จะมีหน่วยเป็น เบลถูกไหม หรือที่เขาเรียกกันว่าเดซิเบลถูกไหมครับ แต่ว่าเดซิเนี่ยเป็นยังไงครับ เดซิเป็นคำอุปสรรคอย่างหนึ่งถูกไหม คำอุปสรรคเนี่ย อย่างเช่น เอ่อ คิดว่าหลายๆคนคงเคยได้ยินนะครับ อย่างเช่นเดซิเมตร เดซิลิตร อะไรเงี้ยนะครับ เดซิ เนี่ยมันหมายความว่าไง อ่า เดซิเนี่ย เท่ากับอะไรครับ สิบยกกำลังลบหนึ่งครับ สิบยกกำลังลบหนึ่งเนี่ย มาดูตรงนี้แล้วกันนะครับ สามสิบนะครับ เดซิเบลเนี่ยนะครับ เท่ากับ สามสิบ คูณด้วยนะครับ สิบยกกำลังลบหนึ่ง เบล ถูกไหม อย่างนั้นมันก็จะเท่ากับอะไรครับ เท่ากับสามเบล ถูกไหม นะครับ หน่วยเบลเนี่ยมาจากไหนครับ หน่วยเบลเนี่ยมันมาจากการที่เราเนี่ยวัด ระดับความเข้มเสียงถูกไหม วัดระดับความเข้มเสียงเนี่ยเขาจะวัดเป็นหน่วยเบลถูกไหมครับ ระดับความเข้มเสียงเนี่ยมายังไงนะครับ มันมาโดยการ เอ่อ เบลเนี่ยนะครับ เท่ากับอะไร เท่ากับ log ถูกไหม มันมาจากฟังก์ชัน log ถูกไหมครับ i ส่วนด้วยอะไรครับ I ส่วนด้วย I ศูนย์ถูกไหม คือเราต้องเอาไปเทียบกับอะไรครับเทียบกับ เทียบกับความ ความดัง เอ่อเริ่มแรกถูกไหม นะครับความดังเริ่มแรกเนี่ยเท่ากับอะไรครับสิบยกกำลังสิบสองถูกไหม สิบยกกำลังสิบสองนะครับ มันเป็นความดังที่น้อยที่สุดที่เหมือนกับ จะสามารถได้ยินได้ถูกถูกไหมครับก็คือสิบยกกำลังสิบสองนั่นเองนะครับแล้ว แล้วเราเนี่ยก็ไปดูว่า เจ้าตัวเนี้ยมันมันมีค่าเท่าเท่าไหร่ถูกไหมแต่ในกรณีที่มันเป็นไงครับ มันเปรียบเทียบกันถูกไหม ในกรณีที่มันเปรียบเทียบกันเนี่ยนะครับ อย่างเช่น B ของอะไรครับ B ของ A เนี่ยนะครับสูงกว่าของ เอ่อ B ของ B อยู่เนี่ย สามสิบเดซิเบลถูกไหมหรือสามเบลนะครับ B ของ A เนี่ยนะครับลบ B ของ B อยู่เนี่ยเท่ากับสามถูกไหม แล้วเวลาล็อกเนี่ยครับล็อกเวลามันมาลบกันเนี่ย ลบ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 กันเนี่ยมันจะเป็น ล็อกอะไรครับ อ่าก็จะกลายเป็นล็อกที่เป็นไงครับ ล็อก อ่ะ ไอ เอ ถูกไหมส่วน ไอ ศูนย์ครับ ลบด้วยอะไร ล็อก ไอ บี ครับ ส่วน ไอ ศูนย์ นะครับ พวกนี้นะ พอล็อกมันลบกันนะครับถ้าเกิดใครเคยเรียนมาเนี่ยมันจะเอามันเป็นไงครับ มันจะเอาข้างหลังล็อกเนี่ยมารวมกันได้ถูกไหม โดยการเอามาเป็นส่วนกลับของกันและกันนะครับ ก็ได้ว่าอะไร สามเท่ากับอะไรครับ ล็อกนะครับ ไอ เอ ส่วน ไอ ศูนย์ถูกไหม แล้วคูณด้วยอะไร ไอ ศูนย์ถูกไหมครับส่วนด้วย ไอ บี นะครับ นะครับ อ่ะพอได้อย่างนี้แล้วไงต่อ พอได้อย่างนี้ถูกไหมครับ ก็เป็น สามเท่ากับล็อกเนี่ย ไอ เอ ส่วน ไอ ศูนย์เนี่ยถูกไหม นะครับ คูณด้วย ไอ ศูนย์ ส่วน ไอ บี เนี่ยนะครับ แน่นอนว่าเจ้า ความความดังที่เอามาเทียบเอ่อความเข้มที่เอามาเทียบมาตรฐานเนี่ยนะครับก็ตัดกันไปครับ ตัดกันไปทีนี้เป็นไงต่อ ก็จะได้เท่ากับอะไร สามเนี่ยนะครับเท่ากับล็อกถูกไหม ไอ เอ ส่วนด้วย I อะไรครับ B ถูกไหมนะครับ ทีนี้เป็นไงต่ออันนี้ก็เป็นเรื่องของคณิตศาสตร์แล้วถูกไหมเรื่องของคณิตศาสตร์นะครับ คณิตศาสตร์เนี่ยน้องเคยเรียนมาว่ายังไงครับ ล็อกเนี่ยถ้าเกิดไม่เขียนอะไรเนี่ยก็คือล็อกฐานสิบถูกไหม I A แล้วก็ I B นะครับ เวลาล็อกเนี่ยถ้าเกิดจะแก้กันเนี่ยทำไงครับ เราเอาฐานเนี่ยมาดันมาดันตรงนี้ถูกไหมมาดันตูดถูกไหมครับ <laughs> ดันตูดนะครับ พี่ก็จำอย่างนี้นะก็คือเอา เอาเจ้า สิบเนี่ยมาดันอุ้ย อุ้ย ปากกาไม่ติด เนี่ยครับแล้วก็เอาสามเนี่ยเอาเอาสิบเนี่ยมาดันตรงนี้ถูกไหมแล้วมันก็มาเป็นเงี้ยถูกไหมมาเป็นเงี้ยนะครับเอามาดันดันตูด ดันตูดขึ้นมาไอ้สามมันก็เลย โดนกระเด็นไปข้างบนนะครับ เท่ากับอะไรครับ ไอ เอ ถูกไหม ส่วนด้วย ไอ บี อ้าวเราก็ได้แล้วสิครับ ไอ เอ เนี่ยนะครับเขาถามว่าอะไร เขาถามเราว่าอะไรครับ เขาถามเราว่าความเข้มเสียงเนี่ยนะครับหรือว่าตัวแปร I เนี่ยนะครับ จากแหล่ง A เนี่ยสูงเป็นกี่เท่าของความเข้มเสียงจากแหล่ง B ถูกไหม เราก็ตอบได้แล้วนะครับ ก็คือเขาอยากรู้ว่า ไอ เอ ส่วนอะไร ไอ บี ถูกไหม มีค่าเท่ากับ เท่าไหร่ถูกไหมครับ ตอนนี้เราก็หาคำตอบให้เขาได้แล้วถูกไหม ก็คือ หนึ่ง หนึ่งพันถูกไหมครับสิบยกกำลังสามหนึ่งพันนะครับ เราก็ไปตอบครับ เท่ากับหนึ่งพันถูกปะ เนี่ยก็ตอบแล้วเนี่ย ตอบข้อสี่ถูกไหมนะครับ อย่าลืมนะครับการวัดระดับความเข้มเนี่ยเขาวัดเป็นเขาใช้ฟังก์ชันล็อกนะครับถ้าเกิดว่าสามสิบเดซิเบลเนี่ยใครไปตอบสามเนี่ยผิดเลยนะ คือสามสิบเดซิเบลเนี่ยมันต้องเข้าเอาไปเอาไปเข้าฟังก์ชันล็อกอีกทีนะครับกลายเป็นได้มาเป็น หนึ่งพัน นะครับ โอเคครับก็อยากฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ว่าเรื่องเสียงและความดังเนี่ยนะครับไปดูมาดีๆนะครับออกแทบทุกปีเลยนะครับ โอเคครับ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันในข้อถัดไปครับ ขอบคุณครับ